สวัสดีครับผม สวัสดีแฟนๆผู้เล่นรถไถผู้เล่นผู้มีใจรักในอาชีพนี้นะครับ วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์นะครับ ความแรงมาสู่เขาครับ สร้างน้ำพรสปริงซิ่งบินตรงมาจากลพบุรีนะครับผมพร้อมอะไรนะครับ หลงทางครับเพิ่นมาเมื่อเช้านี้ เอาแบบเข้าเกียร์ยกล้อเลยนะพี่
ได้
เพิ่นเพิ่งมาฮอดครับพี่น้อง รอชมกันเมืองครับว่าการ เดินบนิ่งสิหายบ่นะครับ แล้วก็อัพเป็นสปริงซิ่งด้วยนะครับผม ขาเมืองน้ำกันพี่น้องว่าสิเฮ็ดหยังแน่นะครับเราสิหายขาดบ่
ไม่ เสื้ออะไรเสื้อหนู คนละตัวมันรัดเลย หยิบเสื้อตัวไหนให้
ปั๊มแบนนี่มันมีถึง7740ใช่ไหมครับ
มีแค่610นี่นะครับ
อ๋อ
พวกนั้นจะเป็นปั๊มกลมหมดแล้วรถใหม่ๆ
อ๋อ
แต่ก็มีเขาก็ปั๊มเหลี่ยมใส่ก็มี
ครับ
ฝั่งลาวก็ส่งมาทำไปใส่ตระกูล40เลย
ครับ เอามันดีกว่ากันป่ะพี่ มันดีกว่ากันไหมครับกับปั๊มกลม
เขาบอกว่าทางบ้านเขาปั๊มกลมมันสู้น้ำมันไม่ไหว
มันกินน้ำมันใช่ไหมครับ
เฮดมันไหม้ใช่เฮดมันไหม้
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดแต่ปั๊มแบนนะพี่น้อง ปั๊มกลมไม่ได้ทำครับ ทำแต่ปั๊มแบน หลังจาก เก็บเงินอยู่ช่วงหนึ่งครับ เลยเอิ้นเพิ่นมา modify ให้จักหน่อย ก็ขอบคุณไปยังเพทาย Channel ครับผมที่เพิ่นแนะนำมาให้ เป็นช่างนพพรนะครับ จากลพบุรีเนาะพี่
ลพบุรีครับ
ครับผม โอ้อุปกรณ์ครบเซตครับ รอชมกันบ้างครับพี่น้อง มันเสียงเดินบ่เรียบนะครับ น่าจะหายนะครับบานนี้ กะว่าสิอัพเป็นลูกปั๊มใหญ่แล้วก็สปริงสิ่งนะครับผม เสื้อเรียบกะอย่าดูถูกกันหลายนะครับว่ามันเสื้อลาย เจ็บแต่จบครับผม มันเกิดจากอะไรครับพี่
ก็
หลัก
หลักๆก็คือน้ำมันแต่ละสูบกินไม่เท่ากัน
ๆอ๋อ มันต้องปรับตั้งใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็จะเสียงก็เรียบละเสมอละ
อ๋อไฟได้ตั้งใหม่ไหมพี่
เดี๋ยวถอดใส่สปริงผมปรับอยู่แล้วครับเดี๋ยวดูให้
อ๋อครับผม
อันนี้ก็คือเอาอาการที่รถกินน้ำมันไม่เสมอเดินไม่เรียบก่อน
อ๋อ
อันนี้เสียงที่ท่อที่อะไรก็ทุกสูบโหลดเท่าๆกันแล้วเสมอแล้ว
อ๋อครับพี่
ฟังง่ายๆเลยเสียงที่ท่อก็เสมอแล้ว ทีแรกมันจะจามใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
มันจะปึ๊บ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 ออกปลายท่อเรา
ใช่ใช่ครับ
เสียงมันจะไม่เสมอแบบนี้ นี่ก็นิ่มแล้ว
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูใส่สปริงอีกทีนึง
ครับพี่
ความเปลี่ยนแปลง
วาล์วนี่ตั้งช่วยอะไรครับ
ก็โอเคแล้วนี่เราตั้งแล้วไม่ใช่เหรอเคยตั้งไปยัง
ยังไม่ตั้งครับพี่แต่
แต่ก็นิ่มดีปกติแหละครับอันเนี้ยไม่ได้เคกไม่ได้อะไรแต่ว่าที่มันเป็นคือว่าอาการที่เวลาหนักแล้วรถเราดังไม่เสมอไม่เต็มเสียงนะคือว่าน้ำมันแต่ละสูบมันกินไม่เท่ากันไง
อ๋อ อ๋อ
เหมือนไอ้นี่กิน เท่านี้ไอ้นี่กินเท่านี้อะไรเงี้ยมันล้นกว่ากันไงมันก็เลยปุ๊บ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 จามออกปลายท่อเราเวลาหนักมันจะดังไม่เสมอไง
อ๋อ ใช่ใช่ครับ
มันไม่เต็มเสียง
ใช่
อย่างนี้ที่ผมเบิ้ลเมื่อกี้ก็เต็มเสียงแล้วเรียบรอบสูงรอบอะไรก็เสมอหมดแล้ว
ครับ ครับผม
เดี๋ยวรอดูตอนใส่สปริง
คนที่เก่งนี่ก็พูดง่ายนะพี่แต่ว่า <laughs> คนทำไม่เป็นนี่งงเลยครับ <laughs> ผมเปลี่ยนไปทั้งปั๊ม AC ทั้งอะไรผมก็เชื่อเขาไปหมดเลยครับ
ไม่ครับมันคนละส่วนไงมันคนละส่วนเพราะว่าหนึ่งคือหลักๆอ่ะของพี่เนี่ยคือแป๊บเนี่ยไม่เท่ากันด้วย
อ๋อ
แป๊บมันรูเล็กรูใหญ่มีมันก็มีผลกับน้ำมันนะ
มันแตกพี่ตัวเก่า
ใช่ครับเพราะเราไม่มีประกับจับนี่ไง
ตัวเก่ามันแตก อืม
ทีนี้พอมันสั่นปุ๊บเวลาเราทำงานมันสั่นกลางเส้น
ใช่ครับ
มันก็จะแตกหักคอไม่ล่างก็บนมันจะแตกอยู่ตรงนี้แหละไม่เห็นแผลหรอกแตกอยู่ข้างตาไก่อ่ะเพราะว่ามันเกิดการสั่นไง
ใช่ใช่ครับ ใช่ ถ้าเชื่อมมันก็ไม่อยู่ใช่ไหมครับ
ไม่อยู่นะแต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้เชื่อมเพราะว่าถ้าเศษทองเหลืองเข้าไปมันไปเสียหัวฉีดแล้วอีกไง
อ๋อเห็นเขาบอกอย่างนั้นนะพี่ว่ามันไม่
บางทีเศษปลั๊กเศษอะไรที่มันไหลเข้าไปอ่ะเราไม่เห็นไง
ครับพี่
ก็แนะนำก็คือหาประกับจับจบสุด
อืม
เหมือนเก่านอกอ่ะถ้าเราหาซื้อไม่ได้ก็ทำเหล็กหนีบอย่างนี้ก็ได้หนีบเป็นคู่ใครคู่มันคล้ายๆเหมือนแป๊บปั๊มกลมหน่อยนะเขาก็จะหนีบอยู่ตรงท้ายเนี่ยชุดเดียวก็อยู่แล้ว
ครับ ครับพี่ แต่ว่าวาล์วนี้ไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
ไม่อะไรก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวยกลงตอนใส่สปริงซิ่งก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่ามีอะไรเสียหายบ้างแต่อันนี้คือเบื้องต้น
ครับครับผม ครับ
แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะถ้าเกิดมีปัญหามันปรับไม่ได้ไวอย่างนี้ เพราะว่านี้ถือว่าสมบูรณ์อยู่ติดง่ายอะไรง่ายลูกปั๊มก็อยู่ในเกณฑ์แหละ
อ๋อ ลูกปั๊มก็ยังดีใช่ไหมครับ
ใช่เพราะติดง่ายอย่างเงี้ยติดถือว่าแบบติดแบบไม่ต้องแตะคันเร่งผมถือให้อยู่ในเกณฑ์ 70-80% แหละ
อ๋อครับพี่ เนี่ยเพิ่งมาเล่นรถฟอร์ดนะครับยังไม่รู้จักอะไร
เดี๋ยวลองดู เพราะว่าอันนี้ขับเองประจำอยู่แล้วใช่ไหมล่ะก็เดี๋ยวใส่สปริงแล้วก็ลองไปดันลองไปทำงานดูว่ามันต่างกันไหม
ใช่ใช่ครับ ครับ แล้วหัวฉีดนี่เขาบอกว่าใส่เตี้ยมันจะแรงกว่าเดิมไหมพี่ เกี่ยวกันไหม
ก็ถามว่าเกี่ยวไหมก็อาจจะมีส่วนที่มันได้5 รูแต่ถามว่าถ้าเรา
ครับ
save น้ำมันที่ปั๊มไว้5 รูก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดี
อ๋อ
ใช่ไหมแต่อันเนี้ย4 รูถามว่าเพียงพอไหมเพียงพออยู่แล้วถ้าเราคายไปยังไงก็ควันตั้งอยู่แล้วไม่ต้องกลัวขอแค่มันสมบูรณ์ดีกว่าเอาว่าใครดีถ้าไม่ได้ฉีดเป็นเส้นอ่ะ
อ๋อ
ใช้ได้เหมือนกันหมดแหละสำหรับผมนะเพราะว่า
ครับ อ๋อ เพราะว่าเห็นบางคนก็บอกว่าใส่หัวฉีดเตี้ย5 รูแล้วมันจะแรงขึ้น
มันก็ถ้าถามว่าถ้าหัวฉีดเป็น5 รูก็จริงแต่คุณ save น้ำมันไว้เท่าเดิมมันก็มีประโยชน์
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
แต่ถามว่าไอ้อย่างเงี้ย4 รูพอไหมก็ลองคายให้สุดแล้วเป็นลูกปั๊มก็เป็นครึ่งก็ควันเป็นบ่วงเหมือนกันยังไงมันก็ฉีดออกพออยู่แล้วครับมันไม่ได้มีระยะเวลาเหมือนคอมมาเร็วไง
<laughs> ครับ อืม ถ้าควรเยอะอย่างนี้มันไม่มีผลเสียกับหัวฉีดเลยพี่
ไม่เกี่ยวครับเพราะว่ามันแค่ทางผ่านแต่ว่ามันก็คืออยู่ที่ว่าเราไล่แล้วเยอะไปมันก็ไม่ได้ดีไงบางทีเยอะเกินอากาศมันก็
บางคนก็บอกว่าเขม่าติดหัวลูกสูบเยอะอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถ้ามันหนาเกินมันก็มีผลครับรถเราเผาไม่หมดไงเพราะว่าแรงดึงอากาศเรามันได้เท่าเดิมลูกสูบรถเดิมเงี้ยมันดึง
อ๋อ ใช่ครับ ผมเคยจูนแต่คูโบต้าพี่ผมเอาออกเป็น10เกลียวนะ
มันดึงอากาศได้เท่าเดิมไงเครื่องยนต์อ่ะต่อให้เราถมน้ำมันไปเท่าไหร่มันก็ไปได้เท่าอากาศนั่นแหละมันก็มีแต่ควันไงส่วนที่เกินก็เป็นควันดำทิ้งไปเปล่า
<laughs> ใช่ครับ ครับผม ครับ
ยกปั๊มลงได้ เรียบร้อย
ทำการถอดครับ เอาพี่ไม่วางมัดจำอย่างนี้พี่ไม่กลัวโดนโกงเหรอครับไปไกลๆ มีไหมพี่
ก็ไม่มีนะยังไม่มีนะ
ส่วนมากก็มีแต่ลูกค้าจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
มีแต่ลูกค้าแล้วเราก็ไม่อะไรกันมากขนาดทำเทอร์โบ ยังไม่เคยมัดจำใครเลยแต่ว่าถ้ารับปากกันว่าทำแน่นอนก็คือทำแน่นอนนั่นแหละเราก็สั่งของให้
<laughs> ครับ อ๋อ ผมก็แปลกใจอยู่ว่าทำไมพี่ไม่วางมัดจำ ภาคใต้ก็ลงใช่ไหมครับ
ภาคใต้ยังไม่ค่อยได้ลงไปหรอกไม่ค่อยมี
ส่วนมากมีแต่อีสานใช่ไหมพี่
ใช่ส่วนใหญ่ก็วิ่งอยู่โซนอีสาน
อ๋อ แถวนครสวรรค์นี่ไม่เยอะเหรอพี่รถฟอร์ด
เยอะครับก็วิ่งอยู่เขตนี้วิ่งหมดแล้วครับนครสวรรค์ลพบุรี
แล้วก็พิจิตรใช่ไหมครับ
พิจิตรก็ไปเรื่อย
อืม ก่อนถอดปั๊มนี่ต้องตั้งให้ตรง mark ใช่ไหมพี่
ส่วนตัวบางคนเขาก็ไม่ถอดหรอกไม่ตรงก็ได้แต่ว่าส่วนตัวผมจะงัดตรง mark ก่อนเลยเราจะได้ดู mark เครื่องด้วยว่าเท่าไหร่
อ๋อ
จะได้ดู mark ลูกค้าไปทีเดียว เพราะบางคันถ้าเราไปถอดเลยมันถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากหรอกครับเวลางัดหาแต่ว่าเผื่อบางคันไฟวินมันสกปรกขี้เกียจมานั่งหาเลขไง
อ๋อ
นี่เราดูไปทีเดียวเลยง่าย
ตอนประกอบก็จับใส่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ประกอบก็จับตรง mark ก็จับยัดได้เลย
อ๋อ
ก็แล้วแต่ถนัดคนครับช่างบางคนเขาก็ถอดเลยเขาก็ไม่ต้องดู mark ถามว่าได้ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
แต่เราเอาอย่างนี้เราสะดวกแบบนี้
บางคนก็บอกว่าไฟแก่ไฟอ่อนนะครับไฟแก่ก็จะแรงเหมือน มันเกี่ยวกันไหมพี่
เกี่ยวไหมก็มีผลครับแต่ว่าไม่เยอะส่วนตัวผมใช้ standard
อ๋อ
โรงงาน20 22
ครับ
อย่างนี้ก็ไฟ20ก็ standard ก็โอเค
นี่20ใช่ไหมครับ
20
ผมก็นึกว่าสปริงแต่งนั้นมีแต่รถคูโบต้านะ
ไม่ต้อง ส่ <laughs> วนตัวผมไม่ต้องแบบเราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแล้วเพราะว่าโรงงานเขาคิดมาให้มากกว่าเราอีกกว่าเขาจะทำขาย
ใช่ใช่ครับ แล้วหอบไม่หอบนี่พี่ตั้งยังไงครับ
ก็มันอยู่หนึ่งก็อยู่ที่ลูกปั๊มครับแล้วก็ตัวสปริงกาวนานั่นแหละที่จะหอบไม่หอบ
อ๋อมันจะหอบเองอัตโนมัติใช่ไหมครับ
แต่ก็ ใช่คือเราปล่อยรอบเดินเบาต่ำๆเหมือนรถมันจะดับแต่สปริงเราไม่ยอมให้ดับไงมันก็ตรงข้ามกันอยู่
ไม่อ๋อ
เหมือนรถจะดับฮืดลงไป
ผมเคยทำแต่คูโบต้าแบบว่าคลายออกเยอะๆคลายน็อตที่มันเร่งเนี่ย
ใช่ก็เหมือนกันก็คือเราต้องตั้งรอบเดินเบาจนมันแทบจะดับอะ
แต่ว่าผมว่า มันจะแพ้พวกปั๊มไฮดรอลิกไหมครับ
ถามว่า
ถ้าไม่เร่งช่วยอะ
เอาจริงๆถามว่าเป็นไรไหมผมมองไม่เป็นไรหรอกไอตอนที่รอบเดินเบากระชากไม่เท่าเราเบิ้ลหรอก
ตอนยก ใช่ใช่ครับ
<laughs> ใช่ไหมไอที่เบิ้ลกันตอนทำงานปาดปาดปาดผมว่ามากกว่าตอนมันหอบแต่เพียงแต่ว่า เวลาทำงานบางทีมันก็มีดับมั่งเพราะเราตั้งเดินเบาต่ำอันนี้ผมก็จะแนะนำว่าเวลาทำงานก็คือตั้งไว้รอบปกติแต่เวลาจอดอยากเท่อะไรเงี้ยมันก็หอบได้
ครับ อืม
แต่ก็ไม่ได้รับประกันทุกคันเพราะว่าบางทีลูกปั๊มมันเล็กมันก็เหมือนจะหอบแต่มันก็ไม่หอบเพราะมันชดเชยช้ากว่า
ครับพี่
อันนี้เดี๋ยวลองดู
รถพี่เพทายก็แสดงว่าลูกปั๊มเดิมใช่ไหมครับ
ของเขาเพิ่งเช็คมาใหม่มั้งน่าจะ9 มิล9 มิลครึ่งนี่แหละแต่ถ้าลูกปั๊ม 9 มิลถามว่าหอบไหมก็หอบแต่เสียงบางทีมันก็จะไม่โตอย่างเขา
อ๋อ อ๋อ
มันก็จะหอบลูกเล็กๆใช่แต่ละคันมันก็หอบไม่เหมือนกันหรอกเอกลักษณ์ของมันเพราะว่าอยู่ที่ตัวปั๊มมันด้วย
หอบแบบเบาๆดี ครับ